โอ้ยตายละคิดว่าเราอยู่ในห้องแบบเจ้าหญิงซินโดเรลล่านะคะชุดห้องนอนสวยๆแบบนี้เลยโอ้สวยมากเลยไม่อยากจะลุกไปไหนเลยนะคะเพราะว่าชอบมากเซตนี้ลองนึกดูนะคะถ้าลูกค้าตื่นมาจากเตียงสวยๆแล้วได้มานั่งแต่งตัวที่โต๊ะแป้งใหญ่ๆอย่างนี้นะคะว่าจะเคลิบเคลิ้มขนาดไหนนะคะลูกค้า มาเข้าเรื่องดีกว่าค่ะที่มาวันนี้นะคะปิ๊กจะมาแนะนำชุดห้องนอนชุดนี้แกรนด์คาซ่าพาดริโนนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะในเซ็ตเพราะเป็น signature ของร้านเราเลยค่ะ เริ่มจากชิ้นแรกเลยค่ะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะจะบอกว่า detail ของเขาเนี่ยออกแบบมีกระจกนิดนึงเผื่อแบบลองชุดแล้วก็เห็นได้เลยค่ะลูกค้า มีทั้ง6บานเลยค่ะแล้วจะบอกว่าตัวนี้เป็นงานฝีมือนะคะเป็นลาย paint มือนะคะลูกค้า detail แต่ละตัวโอ้สวยมากค่ะ ขนาดตัวนี้นะคะขนาด 2.8 นะคะลูกค้าความสูงตัวนี้ขนาด 2.6 ค่ะเกือบเทียบเท่า built-in ได้เลยค่ะสำหรับภายในนะคะรีวิวให้เห็นชัดเลยนะคะว่าใส่ได้จริงค่ะชุดแสกชุดยาววางได้ค่ะลูกค้าหรือจะพับเก็บด้านบนได้เลยค่ะเป็นอย่างนี้ทั้ง3บานเลยนะคะลูกค้า แล้วก็มีกระจกไปชอบตรงนี้แหละ detail นิดนึงให้มีกระจกผู้หญิงชอบ แบบว่าเห็นตัวเองเห็นนู่นเห็นนี่เนาะใช่ไหมโอเค ไม่ต้องไป built-in ให้เสียเวลาอ่ะตัวเตียงนะคะออกแบบมาให้เข้ากับตู้เลยแต่ detail ของเขาจะบอกนิดนึงหัวเตียงนะคะเราออกแบบเป็นผ้าไหมนะคะที่แบบว่าไม่อมฝุ่นค่ะลูกค้างานสวยมากงานเนี้ยบมากและสีก็เข้ากับ wall ได้หรือบางคนไม่อยากติด wall ก็สวยเหมือนกันค่ะลูกค้าเพราะ detail ของเขาเยอะอยู่แล้ว แล้วก็ถึงปลายเตียงนะคะลูกค้าก็เป็น paint มือเหมือนของตู้เสื้อผ้าเลยจะไม่ใช้เบาะทั้งหัวทั้งท้ายเพราะว่าเนี่ยเราจะโชว์ด้านท้ายด้วยค่ะลูกค้า สีสวยไหมคะ อ่ะส่วนตัวนี้ เจ้าหญิงต้องชอบมากๆแน่ๆเลยเพราะตัวแป้งได้ใหญ่มากลูกค้า นี่เลยคือแบบเราเครื่องสำอางเยอะเนาะผู้หญิงนู่นนี่นั่นวางได้เลยสามารถเก็บของได้เต็มๆ3ลิ้นชักคิดดูโอ้โหซ้ายขวาเต็มที่เลยค่ะลูกค้ามีอะไรใส่ไปได้เลยค่ะด้านล่างตรงกลางอีกได้ค่ะขานี่ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะจะติดจะอึดอัดนะคะสะดวกสบายมากค่ะปีกันนะอยากนั่งแล้วไม่ลุกเลยอ่ะ เพราะใหญ่จริงเกือบ2 เมตรลูกค้าใหญ่จริงค่ะ พร้อมสตูลคน คนรูปร่างท้วมก็นั่งได้ สตูเราก็ให้ใหญ่เช่นกันค่ะ บอกแล้วพรีเมียมต้องชุดนี้ ไม่พอค่ะลูกค้า ชุดนี้ยังมีตู้ข้างสำหรับอยากเก็บอ c เซสซอรี่ที่แบบพับเก็บได้ หรือสะดวกสบายเก็บได้นะคะ ลูกค้า อันนี้เอาไปเลย 5 ชั้นค่ะ แต่ลืมนิดนึงค่ะลูกค้า มีตู้ข้างเตียงของเขาด้วยที่มาในเซ็ตนะคะด้านนี้ค่ะ ตู้ข้างเตียงค่ะ ออกแบบสีเดียวกันกับหัวเตียงเลยค่ะ ทรงแบบออกแนวแจกันนิดนึง เพราะว่าขาค่ะตู้ข้างเตียงก็จะเหมือนกับโต๊ะแป้งที่ให้ออกแบบมาสไตล์เดียวกันค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะมี 7 ชิ้นเลย ชุดนี้นะคะ ถ้าใครอยากเป็นเจ้าหญิงแล้วนะคะ ต้องรีบจัดเลยนะคะ ของปิ๊กสินค้าชุดนี้มีพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ ทางทีมงานของเราพร้อมประกอบติดตั้งบริการด้วยใจค่ะลูกค้า ทักมาเลยค่ะ บ๊ายบาย